แหม น่ากินจัง อีกรอสักประมาณสิบนาทีครับผม เดี๋ยวสุกละ ในระหว่างที่เรารอไข่สุกนะครับ เรามาดูข้าวที่เราหุงไว้ แวบ ว้าว ข้าวสุกแล้ว โอเค เราก็เหลือเฉพาะ ไข่ตุ๋นของเราเท่านั้นดูข้าวครับ เม็ดเรียงสวยงาม โอเค ปิดหม้อไว้ก่อน เดี๋ยวรอไข่ตุ๋นกัน มาเพื่อนๆมาดูไข่ของเรากัน เฮ้ย โอ้โห ฟูน่ากินจังเลย ว้าว โอ้โห เดี๋ยวเจาะดูก่อน เจาะดูก่อนนะ อ๋อ ยังไม่สุก เราต้องเจาะดูก่อน อืม เจาะ ยังไม่สุกนะครับ รออีกสักแป๊บ ห้านาที ใกล้ละ ว้าว น่ากินจังเลย โอเคครับ เดี๋ยวรออีกสักห้านาที เรามาดูกันใหม่ มาครับเพื่อนๆครับ น่าจะสุกแล้ว ว้าว ว้าว สุกแล้วนะครับผม น่าจะสุกแล้ว ที่เราเจาะไปเมื่อกี้ สุกแล้ว โอเค ปิดไฟนะครับ สวิตช์ไฟก่อน มันร้อนนะครับ ร้อน ร้อนมาก โอ้ น่ากินครับเพื่อนๆ หอมมาก ได้กินไหมครับเพื่อนๆ หิวแล้ว โอเค เดี๋ยวไปจัดจานก่อนนะครับ มา เสร็จแล้วครับ เมนู ไข่ตุ๋นรูปหัวใจ น่ากินมากครับ หอมมาก แหม ข้าวสวยร้อนๆ ว้าว น่ากิน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี หน้า ผมจะทำอะไรให้ดู โปรดติดตามกันด้วยนะครับผม อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ครับ สวัสดี สวัสดีครับ